คนหล่อมันต้อง intro นานนิดนึง
น้ำน้ำกำลังจะท่วมไทยแล้ว
ใจ หนึ่งใจ เธอต้องการอะไร ให้มันมากมาย ให้มัน วุ่นวาย เพียงเธอนั้น ใส่ใจกัน เบาๆพอให้สอง เรา ได้ทำอะไรมากมายในตอนนี้ บางเวลาไม่เป็นไรถ้าเธออยู่ไกลบางเวลาฉันเข้าใจเธอลืมกันไป บางเวลาไม่เป็นใจ ไม่ต้องเสียดายปล่อยมันไปเถอะ ช่วยเราได้ไหม
ถึงฉันสักครั้งก็ไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบาย
แล้วเจอกันในความฝัน มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟังไม่ต้องไป นั้น ค่อยๆรักกันเบาๆ สำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะตอนนี้เรามีกิจกรรมนะครับรับบริจาคเงินไปช่วยน้ำท่วมนะครับแล้วก็มีเสื้อนะครับผมที่เราทำขึ้นมาใน ช่วงนี้โดยเฉพาะนะครับผม สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเอง โอเคเดี๋ยวจะไม่จบเราไปท่อนสองกันดีกว่า เธอ กับฉัน ยังต้องเดินทางไกล คงไม่สายไป ให้เวลากับใจ บางเวลาไม่เป็นไรถ้าเธออยู่ไกล บางเวลาฉันเข้าใจเธอลืมกันไป บางเวลาไม่เป็นใจก็ไม่ต้องเสียดายปล่อยมันไปก่อนนะ คิดถึงฉันสักครั้งไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายแล้วเจอกันในความฝัน มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟังไม่ต้องไป ไหน ค่อยๆรักกันเบาๆ ทำตัวตามสบายแล้วเจอกันในความฝัน มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟังขอเธอเพียงเท่านั้น ค่อยๆรักกัน เบาๆ ขอบคุณมากครับผม แหมเขินจังเลยอ่ะเสียงตอบรับดีอย่างเงี้ยพี่บอยครับเพลงใหม่ของผมเนี่ย
อัดไว้แล้ว
อ่ะช่วงนี้ครับสำหรับท่านที่เพิ่งที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับคนเริ่มเยอะแล้วนะครับผมอย่าใจร้ายใจดำนะครับผมตอนนี้พี่น้องกำลังเดือดร้อนนะครับผมพี่น้องไทยของเราน้ำกำลังท่วมบ้านนะฮะท่านที่ยังเดินอยู่ตรงนี้ได้นะครับสามารถช่วยเหลือได้ เล็กๆน้อยๆนะครับด้วยการบริจาคเงินนะครับผมห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทหรือว่าสองร้อยห้าสิบบาทก็จะมีเสื้อของเรานะครับผม เป็นที่ระลึกไว้ด้วยแล้วกันนะครับมีศิลปินนะครับจากหลายค่ายเลยนะครับผม ต้องบอกว่าชื่อเรียกยากมากๆนะฮะพูดได้ครั้งเดียวจริงๆเอาตอนนี้ศิลปินจาก Mono Music นะครับ Mono Music พร้อมแล้ว